สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะพบกับรายการพบกันยามเช้านะคะ ทางสถานี BSTV นะคะ ค่ะวันนี้ตรงกับวันที่ 12 มกราคมนะคะ พุทธศักราช 2555 ค่ะนักเรียน ค่ะ วันนี้เรามีคุณครูเวรประจำวันนะคะ ชุดที่ 1 คุณครูตาลทิพย์ทองคุปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคุณครูซึ่งเป็นคุณครูเวรประจำวันชุดที่1นะคะก็มีเรื่องจะมาแนะนำนักเรียนด้วยกันเพียง1เรื่องนะคะค่ะทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะเราก็จะมีการตรวจเล็บกันก็ขอให้นักเรียน สำรวจตัวเองนะคะว่าเล็บตัวเองยาวหรือเปล่าถ้ายาวก็ตัดให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็อย่าลืมทำให้เล็บสะอาดด้วยบางครั้งเล็บสั้นแต่ก็อาจจะสกปรกได้นักเรียนก็ควรจะ ทำความสะอาดเล็บ เพราะว่าเล็บนะคะอาจจะมีเชื้อโรคอยู่ในเล็บของเราได้นะคะเราก็ควรจะทำให้มันสะอาดอยู่เสมอนะคะค่ะสำหรับคุณครูก็มีเรื่องจะมาแนะนำนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนคุณครูตาลทิพย์ก็ได้ฝากนะคะ เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพเล็บนะคะ ค่ะช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะคะ นักเรียนเล็บเราจะเป็นเชื้อราได้ง่ายนะคะ นักเรียนก็ควรจะตัดเล็บให้เรียบร้อยนะคะ ให้สั้นอยู่เสมอค่ะ ค่ะนักเรียนคะวันนี้ในอดีตนะคะ ตรงกับวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2476 ค่ะ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ 7 นะคะ และพระบรมราชินีนาถนะคะ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ เสด็จประพาสยุโรปนะคะ ค่ะ และก็ประทับอยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ ค่ะ จากนั้นท่านก็ได้เสด็จสวรรคตนะคะ ด้วยโรคพระหทัยพิการค่ะ ในวันที่ 30 พฤษภาคมนะคะ พุทธศักราช 2400 นะคะ 84 ค่ะ รวมพระชนมายุนะคะ 48 พรรษาค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะคะ ได้ฝากให้นักเรียนนะคะ ดูแลนะคะสุขภาพแล้วก็ระมัดระวังนะคะ เรื่องอุบัติเหตุ การเดินนะคะ แล้วก็พื้นที่เปียกนะคะ ค่ะ นักเรียนคะ พื้นที่เปียกนะคะ นักเรียนก็ควรจะเอาไม้ถูพื้นนะคะ มาใช้เป็นประโยชน์ค่ะ นักเรียนควรเช็ดพื้นให้แห้งนะคะ ตามอาคารตามหน้าห้องนะคะ แล้วก็ภายในห้องบรรยากาศภายในห้องให้นักเรียนเปิดไฟทุกดวงด้วยค่ะ เพื่อแสงสว่างนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงคุณครูท่านที่ สอนนะคะ งดให้นักเรียนเดินเรียนนะคะ วันนี้นะคะ เน้นย้ำนะคะ งดให้นักเรียนงดเดินเรียนนะคะ ให้คุณครูนะคะ เดินไปหานักเรียนที่ห้องค่ะ ค่ะ แล้วก็นักเรียนที่นำอุปกรณ์กันฝนมานะคะ อย่างเช่นพวกร่มเสื้อฝนนะคะ นักเรียนควรจะเก็บนะคะ หน้าห้องหรือผึ่งหน้าห้องให้แห้งนะคะ แล้วก็วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในเวลาตอนพักเที่ยงนะคะ นักเรียนก็ควรจะกางร่มนะคะ มารับประทานอาหารถ้าในเวลาที่ฝนตกนะคะ ไม่ควรจะเดินตากฝนนะคะ หรือวิ่งมานะคะ นักเรียนค่ะ แล้วก็ข่าวต่อไปนะคะ ก็วันนี้นะคะ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ให้แต่ละสายชั้นทุกสายชั้นนะคะ มารับสมุดการบ้านเด็กนะคะ ของท่านผอ.นะคะ คืนด้วยนะคะ ส่วนห้องไหนที่ยังไม่ได้ส่งการบ้านนะคะ ก็ให้รีบมาส่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้ทุกสายชั้นนะคะ มารับหนังสือนะคะ วันเด็กนะคะ ได้นะคะ ที่ห้องสำนักงานโรงเรียนนะคะ ค่ะ ส่วนข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จากธนาคารออมสินค่ะนักเรียน นักเรียนเห็นกระปุกออมสินไหมคะ น่ารักนะคะ ถ้านักเรียนอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ไปฝากเงินได้นะคะ ที่ธนาคารออมสินนะคะ ให้ตรงกับวันเด็กนะคะ ก็คือวันที่ 14 มกราคมนะคะ เราก็ตรงกับวันเด็กนะคะ นักเรียนไปฝากเงินได้ นักเรียนก็จะได้ของที่ระลึกจากธนาคารออมสินค่ะ ค่ะ ส่วนพรุ่งนี้นะคะ ก็คือโรงเรียนเราก็จะมีงานกิจกรรมวันเด็กนะคะ พรุ่งนี้เราจะจัดโรงเรียนเราจะจัดขึ้นในวันศุกร์นะคะ ที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ ค่ะ เราจะจัดช่วงในเวลา 8:30 น.นะคะ ถึง 12 นาฬิกานะคะ ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ ก็วันนี้นะคะ จะมีนะคะคณะกรรมการนักเรียนนะคะ มาพบปะกับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะพบอีกสักครู่นะคะ ก่อนที่เราจะพบปะกับคณะกรรมการนะคะ จะฝากข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องนะคะ ในวันพุธที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ วันพุธที่ตรงกับวันที่ 18 ก็คือวันพุธหน้านะคะ เราจะมีการสอบจินตคณิตนะคะ ณ โรงอาหารนะคะ ช่วงเช้านะคะ เริ่มสอบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ในเวลา 9 โมงนะคะ ถึง 10 โมงนะคะ แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ สอบในเวลา 10 โมงถึง 11 โมงค่ะ ส่วนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็เริ่มสอบในเวลา 11 นะ 11 นาฬิกานะคะ จนถึง 12 นาฬิกา ภาคบ่ายนี้จะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ถึงจะเริ่มสอบในเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะ แล้วก็ชั้นป.5 ก็เริ่มสอบในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ นี่คือข่าวที่จะฝากให้นักเรียนนะคะ ว่าเราจะมีการสอบจินตคณิตกันในวันพุธที่ 16 ค่ะ ค่ะนักเรียนคะ เดี๋ยวนะคะ จะมีคณะกรรมการนักเรียนนะคะ มาพบปะกับนักเรียนนะคะ ก็จะมาพูดอะไรกับนักเรียนแล้วก็คุณครูทุกคนนะคะ ขอเชิญพบได้เลยค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก คณะครูและเพื่อนๆนักเรียนทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงนูฟาเดียกาญจนะกรกุล ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก หนูขอบพระคุณคณะครูทุกท่านและเพื่อนๆนักเรียนทุกคน รวมถึงนักการภารโรงและแม่ครัวทุกท่านนะคะ ที่เลือกหนูให้เป็นประธานนักเรียนประจำโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก และหนูสัญญาว่าหนูจะทำหน้าที่เป็นประธานนักเรียนให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครู และขอสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนัสนีนเตซาน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 ดิฉันได้รับการเลือกตั้งให้เป็นรองประธานนักเรียน ดิฉันขอขอบคุณ คุณครูเพื่อนๆนักเรียน คณะ นักการภารโรงและแม่ครัวทุกท่านค่ะ ดิฉันจะทำหน้าที่เป็นรองประธานนักเรียนให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครูและขอสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ผมชื่อเด็กชายเขมธนภัทรหนูสวัสดิ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ผมขอขอบคุณคุณครู แม่ครัว นักการภารโรงและขอขอบคุณเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ที่ไว้วางใจเลือกผมทำให้ผมได้เป็นรองประธานนักเรียน ผมขอขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการและคุณครูทุกคน และขอสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ดิฉันชื่อนฤมลคติสมสกุล ขอขอบที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ขอขอบคุณคณะครูทุกคน เพื่อนๆนักเรียน และนักการภารโรงแม่ครัวทุกคนค่ะ หนูจะสัญญาว่าหนูจะปฏิบัติหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครู และสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอภิสราหนูแป้น ศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 ขอขอบคุณ คณะครูทุกท่าน นักเรียนทุกคน และนักการภารโรงแม่ครัวที่ได้ไว้วางใจหนูให้เป็นคณะกรรมการสภานักเรียน หนูจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ คณะครู และสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงรัญชนาสุรบำอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 ได้รับเลือกเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน หนูขอขอบคุณคณะครู นักการภารโรง แม่ครัว ทุกท่านและเพื่อนๆนักเรียนทุกคน หนูสัญญาว่าหนูจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนลินีสุวรรณศิลป์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1 ได้รับเลือกเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน นักการภารโรงและแม่ครัว ตลอดจนเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ดิฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ
กราบเรียนท่านผอ.และสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิลิศลา กฤษณวรรณ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1 ดิฉันได้รับเลือกให้เป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ดิฉันขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน นักการภารโรงและแม่ครัว ตลอดจนเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ดิฉันขอขอบคุณที่ทุกคนไว้วางใจดิฉัน ดิฉันจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงซีตีอายาบินสาและค่ะกำลังสายชั้นอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/5ค่ะ ดิฉันได้คัดเลือกเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ดิฉันขอขอบคุณ คณะครูทุกท่าน นักการภารโรงและแม่ครัวทุกคน ตลอดจนเพื่อนๆนักเรียนทุก คน ดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
<coughs> สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโนราลินเจบิดอ หนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/5 ดิฉันขอขอบคุณ คุณครูทุกท่าน และ ภารโรงทุกคน เพื่อนนักเรียนทุกคน ดิฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครูและขอสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกรดาทองเมือง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2 หนูขอขอบคุณคุณครู แม่ครัวนักการภารโรงและเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ที่ไว้วางใจ เลือกหนูให้เป็นสภานักเรียน หนูจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงตินนาติสนวสุนทรากำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1 ดิฉันได้รับเลือกให้เป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ดิฉันขอบคุณคุณครูทุกท่าน นักการภารโรงและแม่ครัวตลอดจนเพื่อนๆนักเรียนทุกคน ดิฉันขอขอบคุณที่ทุกท่านไว้วางใจดิฉัน ดิฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนคณะกรรมการสภานักเรียนนะคะก็ได้มาขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็คุณครูนักการภารโรงแล้วก็ทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือในการเลือกตั้งสภานักเรียนเกินเป็นอย่างดีนะคะค่ะวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็มีความสุขกับการเรียนการสอนค่ะต่อไปจะเป็นรายการ Good Morning English นะคะของครูรัศมีนะคะขอเชิญนักเรียนชมได้เลยค่ะ